แจ้งอยู่ว่าอะไรลูกเปิดนะ เห็นว่าหวนได้หวนเปิดได้
เออเห็นว่าเปิดก็ได้
แจ้งอยู่
มาตั้งทางที่ว่าแจ้งกลัวบ่
มาสบายดีเด้อพี่น้อง
เขาหวดน้ำจิ้มก่อนแล้วว่าเขาจะเอาสาด
ปาดแล้วแหละ
บ่ตวง
มากินข้าวจี่ปาเต้เด้อ
กินยังได้เบอร์เกอร์
ข้าวจี่ปาเต้เปิดร้านใหม่
มาซีมานั่งอยู่นี่นะ
มา เขาเห็ดอะไรเนี่ย เขาจะกินกระหอดแจวใส่
บ่กินบ่น่า
อันนี้แหละมาเด้อหน้าเด้อ ข้าวจี่เด้อ
ใช่ใช่เขาซื้อเบื้องผ้าเลย
คือการบอกกับข้าวจี่ทองผ้า มาเด้อมาเด้อลูกหลานมาตุกทุกคนเด้อกินข้าวจี่นะแม่มอนเด้อ
เอาคือเห็ดหนาแนวนั้นซื้อตั้ง15,000บ่
ข้าวจี่เพิ่นเปิดอันห้านใหม่ก็เลยซื้อมากินลองเบิ่งจี่ปาเต้ ใส่บ่อน
กินแต่มันจะแซ่บเลยแม่เอ้ยบ่ใส่หมกเป็ดก็ได้
แซ่บเนาะ คือกันก็ข้าวจี่เพื่องผ้าเนาะ จี่เพื่องผ้าสวรรค์นั่นฮ้อนอยู่ตลอดนะ อันนี้เราบอกคันจะกินฮ้อนเดี๋ยวไปตอนเช้าแล้วอ่ะ อ๋อจะเช้าใหม่แล้วอ่ะ แล้วอบจะเช้าเพิ่น อบประเดี๋ยวเอาประเดี๋ยวแล้วอ่ะ แซ่บแซ่บ ไม่มันนุ่ม แซ่บแซ่บ
ลูกเขาก็บ่รู้แม่เอ้ย หน้าเขาก็บ่หน้าแม่เอ้ย มันจะเฮาสองคนนี่แหละ
ยาถ้าจะเอิ้นเข้าบาทเนี่ยอยากยังกินโลด เป็นแบบนี้นะ
เออเขามากินเขาก็บ่มากิน
เนาะ อยากยังกินโลดต้องเอิ้นเขาแล้ว เดี๋ยวมึงเด้อ เหยื่อจะเข้าตาแล้วนะ
อุ้ยสิได้เห็ด กินข้าวอุ้ยฮะ
เอา ของแซ่บครับ แล้วเห็ดแซ่บเลยขาวนี่
เห็ดหยัง
งานก็เลยไม่ไปเกิด
คือบ่เห็ดหนาหยุ่งแบบคือบ่พอใจเนาะคือบ่เติมมาให้กิน มันเป็นอะไรลูก
ยว
บ่มักไข่
กินกับแป้งแล้วมันบ่แซ่บ
บ่มักไข่เจียวนี่ไข่เจียว
ไข่ดาวสิ มันกัดคู่กันแค่ว่า
กินได้ไงไข่ดาว
กัดพร้อมกันกับเบอร์เกอร์
เขาก็กัดใส่กันกับเบอร์เกอร์แล้วมาลูก มันเลยเป็นกระแสบแท้
ปกติเขาใส่หมูแล้วว่ะเนาะลูก เขาใส่หมูอยู่ได้ไหม
ป้าได้มือลมแท้เนี่ย
กินแต่ผักกับอะไร
ลมขำไม่แห้งลมแห้ง
กินแต่ผักเอา หนักไม่ใช่ตอนต้นเขาก็น่าเป็น
อิ่มแล้วกินแต่อันนี้กับบ่ได้เฮ็ดแล้วมันหล่นผักเลย เพื่อน
เพื่อนนะ มันไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
บ่มี หอบไปหอบมาอย่างนั้นสิเมียนก็บ่เมียน เอามาให้แม่เฒ่ากินแน่
เขาเอิ้นขนมหยัง ขนมหยังเขาเอิ้น
คุกกี้คุกกี้
คุกกี้ เออสิกินตัวอะไรนะ พักมันลูก กินบ้างนะ กิน
อยากลองอยู่แต่ว่าเบิ่งจังซี่
บางกล้อง
นั่น จะผัดเผ็ด
มันไม่ได้เพชรนะสดอะไรเนี่ย
เอ๊ะ
ทำไม่ลงเถอะมันจะแจ้งไม่จะมุมเลย
มันคือกันได้ไหม
แล้วก็จะกินบ่เขายังกินอะไรอยู่ เราไปเลยเลยมันตามนี่
ห่วงแรงของเราหมัก มือเงินจะออกมาจะแบบ
ตักเลยแม่ก็บ่รู้
จำเยอะ
เงินมามัน คานกับมันคานน้ำมันนะ มันเคยหักเงินดอลลาร์ แต่พังเพื่อ แล้วมันกับมันจะทุบเสาร์อาทิตย์ คนไทยคนไทยมือ
โอ้ยอิ่มเนาะแม่เนาะ
เขาก็แล้วเขาแรงเลยแล้ว
อยู่ไทยนะมีละ50 บาททำนี่นะแม่ ตั้งแต่99คนเลย
เขาก็ซื้อกินได้เถื่อแล้วมันแพง มันก็บริแซ่บ <laughs> สตรอเบอรี่ ก็มันหวานอยู่ใส่อยู่มันสม สมมัน จักสมแบบใด
กินกระต้มกินกระเจียวผง
เจียวเกลือ
ของแม่มันเห็นแดงๆคือแดงมันกินหวาน
กินตัวแดงๆดิบๆมันยังบ่หวานแล้ว
รีบจำได้เนาะ
ดิบไม่ทำได้
มากินแก้สมได้เลยเนาะ กินทำหมักกินมะขามเนาะ
ส่วนที่มะขาม สีครึมๆคือฝนสิตกเนาะ ครึมคือฝนสิตก
บ่ตก แก้สมได้ไหม ดึงขึ้นไป ถอดเลยยึด
จ้างกับประเด็น
ดึงขึ้น
ต้องเด้อ
เหนียวแล้วก็ดึงขึ้นอย่างนี้ลูกเด็ก
ไปเยอะปวดเหงาจะแก้สมเหนียว นั่นคือรากไม่ใช่เหรอ
กินน้ำก่อนเด้อ
มาไปถูกหน้าบ้านมั้ง
จักมันยังเขาไม่เกิดสิเด้อ
อากาศก็ร้อนๆหนาวๆเปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ย โคตรเลย บ่ให้เจ็บให้ไข้บ่ให้ปวดหัวปวดหางเฮ็ดอะไรแบบนี้
เอาปลาออกมาเสกเนาะเองแล้วบัดเลิกๆมาหิวคือเก่าเลยเนาะแม่เนาะ
เฮ็ดรถเด็กก็หิวเก่า
เอาไปเลยพี่น้องคลิปนี้กัน
โอเคพี่น้องบาย